พบกับนางเอกดารารัตน์เลิศพรนะครับ รับบทบาทเป็นองค์หญิง ศรีสุพยารัตน์ ซึ่งเป็น พระกนิษฐาของ องค์กษัตริย์เรมิทรครับ
สาวสูงศักดิ์ ในนคราณเมืองพม่าที่นี้ แม่บุญโปรด ยอดดี มันเกิดมีที่ แม่สวงรักษาระเบียบอยู่ในระบบ รักษา ขนบประเพณี สมเป็นยอดเยาวรี พระบารมี ใหญ่หลวง แม่ผิวผุดผาน ผ่องพรรณ งามเหมือนพระจันทร์ เต็มดวง ฉันเองที่นามว่าศรีสุพยรัตน์ เป็นคณิษฐาของท่านพี่เรมินทร และท่านพี่มังสุราเดชะ
น้องรักของเสด็จพี่
ถวายบังคมไหมคะท่านพี่
เจริญสุขเถอะน้องจ๋าเจ้าเนี่ยน่ารักเหลือเกินนะจ๊ะ
จริงหรือเปล่าเพคะ
สวยติดแม่
ดีเพคะที่ติดแม่ท่านติด
<laughs> ไม่ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดพี่รักน้องที่สุดในชีวิตบอกกับเสด็จพี่มาเสด็จพี่จัดการให้ทุกอย่าง
ถ้าผมฉันต้องการเมื่อไหร่ผมฉันจะบอกเพคะ
มากนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าเสด็จพี่
ผมฉันรู้ท่านพี่ตามใจผมฉัน มาอีกแล้ว
มังสุรเดชะ
โอ้ย ไอ้พี่ดูหน้าของฉันนี่
พี่โวยวายทำไมเนี่ย
ผมจะโดนฟันหน้ามา
น้องรักของพี่ นี่โดนฟันหน้า
โดนฟันหน้า
บอกเลยพี่นี่ใครบังอาจทำเจ้า
ไอ้พม่าสองคนที่อยู่ข้างนอกเมืองมันฟันหน้าของฉันมาต้องล้างแค้นให้หมดนั้น
อย่างนั้นเชียววะ
อย่างนั้น
ทหารไปจับตัวมันเดี๋ยวนี้
จะไปไหนกันพี่
อะไร
จะไปไหน
ก็ มังสุรเดชะโดนฟันหน้ามาเลยพี่ต้องการทหารไปจับตัวมัน
ท่านพี่ลืมไปหรือเปล่าแผลแค่เนี้ยเอามาเต้าแผลก็หายแล้ววันนี้ท่านพี่ลืมเปล่าวันนี้ท่านพี่ทำอะไรรับสมัครทหารใหม่ แล้วเรื่องแค่นี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ตายแล้ว จริงด้วยจริงด้วย
เพคะ
พี่ลืมไปเลยโอ้มังสุระเดชะ
หน้าหน้า
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาพลาสเตอร์แปะให้
อะไรวะ
เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พี่ ผมฉันแต่งตัวสวยนะผมฉันเป็นนางตอแหลหรือเปล่าเนี่ย
นี่มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่รู้ตกใจเสียงตัวเองเมื่อกี้เนี่ยสรุปเป็นนางเอกหรือเปล่าเนี่ย
ถวายบังคมทั้งสามพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขท่านต้นกล้วย มาเขียวมาเชียว คิดถึงนะเนี่ย ท่านจะเล่น
กระหม่อมฉันจะเล็งขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมากวันนี้เป็นวันสำคัญเจ้าคงรู้อยู่
พระเจ้าค่ะ
ชายฉกรรจ์ที่จะมาประลองฝีมือกับ
อย่านั่งทับกระโปรง
มังสุระเดชะเพื่อชิงตำแหน่ง มีมาบ้างไหม
กระหม่อมฉันคัดมาแล้วพระเจ้าค่ะ20,000 กว่าคน
20,000 กว่าคนเลยเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เมืองเราจะพอหรือ
ไหน
ตัดสินแล้วเหลือ2 คนพระเจ้าค่ะ
ฮะ
นี่คัดเ
เหลือ 2 คน
เหลือ2 คนพระเจ้าค่ะ
ลือกเดอะไวหรือเปล่าเอาซะน้อยเชียว
ก็ยังดี
สองคนนี้ไม่ใช่ใครพระเจ้าค่ะ
ใครล่ะ
เป็นน้องชายของกล้าหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
วันนี้จะมีน้องชายด้วยเหรอ
ก็มัวแต่ยุ่งเรื่องศึกสงครามกล้าหม่อมฉันก็เห็นว่าน้องกล้าหม่อมฉันยังเด็กอยู่ก็เลยไม่ให้แนะนำให้รู้จักพระเจ้าค่ะ
พาน้องชายเจ้าขึ้นเฝ้าข้าเถิด
น้องกล้าหม่อมฉันชื่อมังคยอพระเจ้าค่ะมังคยอ
โอ้ เจ้าคือมังกยอแม้หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวและส่วนเจ้าละชื่ออะไร หมอมังกยอย ที่ส่งพระถีบประเด็นไปนู่นเลย
อะไรใช่ค่ะ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
พี่ชายตั้งให้
อ๋อเหรอดีมาก
เป็นคู่หูกับมังกยอ
ดีมากดีมากเอาละ
หมอมังกยอย
มังกยอพร้อมด้วยไอ้หมอมังกยอย กูจะแนะนำให้มึงได้รู้จักทุกๆคนณสถานที่นี้เข้าไว้
แม่จะเชื่อทำไม
กูกษัตริย์เรมินทรมึงคงแจ้งเห็นจริงอยู่แล้ว
พี่ค่ะ
และ พระหัตถ์ด้านขวา นั่นก็คือพระอนุชาของข้า นามว่ามังสุระเดชะ และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นี้ ศรีสุพยารัตน์พระคณิษฐาของข้า
ถวายบังคมพระยะค่ะ
หล่อจังเลย ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรหลบไปดิ
มังคยอพระยะค่ะ
ชื่ออะไร
เรียน
ชื่ออะไรนะ
มังคยอพระยะค่ะ
อ๋อน่ารักจังเลย
องค์หญิง
อุ้ย
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
นึกว่าโซฟา
นั่งทับมาเดี๋ยวจุกนะพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆอย่าทรงพระห้าวมากน้อง
นั่งทับทรงแดงองค์หญิง เก็บอาการ
มันอัดอั้นไหมคะ
เดี๋ยวไส้แตกไม่รู้ตัวนะองค์หญิงก็แม่
เอาละ เมื่อกี้นี้รู้จักน้องสาวข้าแล้ว
เจ้านี่แนะนำเราหรือ
อย่างนี้เนี่ยนะมังคยอนี่ดื้อเรื่อยเลยเนี่ย
น้ องชายคนหนึ่งเมื่อกี้ไม่มองนี่นี่จะให้มองเลยข่าวเนี่ยนี่คือบุคคลสำคัญมากเป็นน้องชายที่ข้ารักมากที่สุดนั่นก็คือมังสุระเดชะ
ถวายบังคมด้วยพระยะค่ะ